ราคะโทสะโมหะ เปรียบเหมือนไฟที่เผาผลาญใจ หากไม่รู้เท่าทัน ก็จะครอบงำจนชีวิตเต็มไปด้วยทุกข์ การระงับไม่ได้หมายถึงการถูกกดข่มจากสิ่งเหล่านี้ แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะมองเห็นตามจริง เมื่อราคะเกิดขึ้น ให้พิจารณาความไม่เที่ยงของสิ่งที่ปรารถนา เมื่อโทสะเกิดขึ้น ให้หายใจลึกๆ ใช้เมตตาแทนการตอบโต้ ส่วนโมหะนั้นต้องอาศัยปัญญาและการฝึกสติ เห็นชัดว่าสิ่งใดคือเหตุ สิ่งใดคือผล การฝึกใจอาจไม่ง่าย แต่ทุกครั้งที่เรามีสติรู้เท่าทันไฟทั้งสามนี้ ใจก็จะค่อยๆเบา คลายความยึดมั่นลงทีละน้อย จนเกิดความสงบที่แท้จริงในใจเรา การระงับไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่พร้อมจะเปิดรับความจริงของชีวิต และเลือกปล่อยวางอย่างมีปัญญา